ถึงเวลาเจาะสนามเลือกตั้งในช่วงหมัดต่อหมัดนะคะวันนี้พาไปวิเคราะห์เจาะลึกพื้นที่เลือกตั้งในจังหวัดไหน ติดตามกับคุณจิรภัทรได้เลยค่ะ
หมัดต่อหมัดวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่สนามเลือกตั้งเมืองแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองครับที่นี่เป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยนะครับมีเพียงแค่3อำเภอเท่านั้นก็คืออำเภอเมืองอำเภออัมพวาแล้วก็อำเภอบางคนทีครับข้อมูลประชากรนะครับจะมีอยู่ที่ 187,000 กว่าคนในขณะที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะลดลงมาอยู่ที่ 157,000 กว่าคนทั้งจังหวัดเนี่ยมีเพียงแค่1เขตเลือกตั้งเท่านั้นนะครับนั่นก็คือจะมีสสได้เพียงแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นการต่อสู้มันจะต้องดุเดือดมากๆเพราะว่า1เก้าอี้ที่มีอยู่นี้เนี่ยมีผู้สมัครถึง10คนจาก10พรรคเข้ามาแย่งชิงกันนี่ยังถือว่าน้อยนะครับ10คนในปีนี้เนี่ยถ้าเทียบกับปี 2562 มีผู้สมัครมาแย่งชิงเก้าอี้ตัวนี้ถึง27คนจาก27พรรคนี่แสดงให้เห็นว่าแม่กลองแม้จะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่มันเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญมากๆครับถึงได้มีพรรคการเมืองน้อยใหญ่ต่างหมายปองที่จะเข้ามาล้มแชมป์ครอบครองเก้าอี้หนึ่งเดียวตรงนี้ให้ได้ ทีนี้ลองมาดูผู้สมัครทั้ง10คน10พรรคในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีทั้งหน้าเดิมแล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาแต่ที่ยืนหนึ่งครองใจคนแม่กลองมาโดยตลอดก็จะหนีไม่พ้นแชมป์เก่าอย่างเจ๊โอรังสีมารอดรัศมีเขต4คือคนนี้เนี่ยเขาครองแชมป์มายาวนานถึง5สมัยนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือเธอไม่อยู่ประชาธิปัตย์แล้วย้ายไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่พรรครวมไทยสร้างชาติได้หมายเลข4ครับ เหตุผลหลักที่ทำให้เจ๊โอรังสีมายังเป็นตัวเต็งมาอย่างยาวนานเพราะว่าเธอมีฐานเสียงที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แบบแข็งแกร่งด้วยนะครับแล้วบุคลิกเฉพาะตัวของเธอก็สามารถมัดใจคนในพื้นที่ได้อย่างอยู่หมัดครั้งนี้ก็มาวัดกันอีกเล็กน้อยเท่านั้นว่าการเปลี่ยนหลังคาบ้านใหม่มาอยู่ในชายคารวมไทยสร้างชาติจะมีผลต่อการตัดสินใจของคนแม่กลองมากน้อยแค่ไหน เพราะว่ากันว่าในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยกระแสลุงตู่ fever เลือกความสงบจบที่ลุงตู่มาแรงมากแต่คุณรังสีมาในสีเสื้อประชาธิปัตย์ก็ยังสามารถฝ่ามาได้แต่คะแนนที่เธอได้เนี่ยอยู่ที่ 26,000 กว่าคะแนนเฉือนชนะคู่แข่งจากพรรคพลังประชารัฐกับลุงตู่เนี่ยนะครับคือคุณสุการดาปานะสุทธะไปเพียงแค่ 4,000 กว่าคะแนนเท่านั้นซึ่งถือว่าลดฮวบเลยนะครับสำหรับศึกก่อนหน้านั้นเมื่อปี 2554 เนี่ยคุณโอสามารถชนะคุณสุการดาไปได้แบบว่าไม่เห็นฝุ่นคุณโอได้ไปถึง 67,000 กว่าคะแนนขณะที่คุณสุการดาตอนนั้นลงในสีเสื้อเพื่อไทยได้ไปแค่ 28,000 กว่าคะแนนคือเอาคะแนนของคุณสุการดามาคูณ2เนี่ยก็ยังแพ้คุณโออยู่เป็นหมื่นคะแนนนะเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยต้องจับตาดูว่าคุณโอจะยังคงมนต์ขลังในตัวเองอยู่หรือไม่ และคู่แข่งที่เธอไม่สามารถประมาทได้นั่นก็คือคู่แข่งจากพรรคพลังประชารัฐครับไม่ใช่คุณสุการดาอีกต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าเป็นคุณนพพลธนิกุลซึ่งเป็นผู้สมัครหมายเลข2คนนี้เนี่ยพลังประชารัฐเขาส่งมาแล้ว ถ้าดูนามสกุลเนี่ยนะครับเขาเป็นลูกชายของ คนสำคัญในพื้นที่นั่นก็คือคุณนุกูลธนิกุล คนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ก็จริงแต่ว่าฉายแววจะขึ้นมาทาบรัศมีเจโอได้ตั้งแต่เปิดตัวเลยนะครับคุณพ่อของเขาร้อยตรีนุกูลธนิกุลเนี่ยเป็นอดีตสสสมุทรสงครามถึง4สมัยแล้วเป็นอดีตสวสมุทรสงครามอีก1สมัยด้วยนี่พูดถึงแค่ฝั่งพ่อนะครับถ้ามาดูฝั่งแม่แม่ของคุณนพพลเนี่ยชื่อว่าคุณการสุดาคุณไหมคล้ายๆสุการดาคู่แข่งของคุณโอเลยเพราะจริงๆคือคนเดียวกันครับคุณสุการดาเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นการสุดาแล้วครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ลงเพราะว่าเธอดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจ.สมุทรสงครามอยู่ครับเพิ่งจะได้รับตำแหน่งไปไม่นานนี้เองนะครับเขาก็เลยส่งลูกชายคือคุณนพพลเนี่ยมาแก้มือเพราะฉะนั้นนอกจากความที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วยังมีฐานเสียงเดิมที่แข็งแรงทั้งจากฝั่งคุณพ่อแล้วก็ฝั่งคุณแม่ เพราะฉะนั้นเขตนี้เนี่ยนะครับถือว่าสู้กันแบบ สู้ยิบตาลุ้นกันแบบทุกตำบลเลย นอกจากคุณโอคุณนพพลแล้วยังมีผู้สมัครอีกหนึ่งคนที่มีสิทธิ์เข้ามาลุ้นในการชิงชัยครั้งนี้เช่นเดียวกันนั่นก็คือผู้สมัครหมายเลข7จากพรรคก้าวไกลคุณอนุภาพลิขิตอำนวยชัยครับ คือถ้ามองไปในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลตอนนั้นเป็นพรรคอนาคตใหม่ครับ เขาถึงแม้ว่าจะแพ้เลือกตั้งนะแต่ว่าเขาก็ได้ที่3ได้คะแนนไปมากถึง 17,000 กว่าคะแนนเลยนะครับขณะตอนนั้นเนี่ยเป็นพรรคที่ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากมายนะแล้วครั้งนี้เนี่ยมีผลงานในสภาให้ชาวบ้านจำได้มาแล้วด้วย ที่สำคัญก็คือก้าวไกลเน้นสู้ด้วยนโยบายที่วัดตัวตัดเฉพาะสำหรับคนในพื้นที่ภายใต้สโลแกนคืนชีวิตให้ชาวประมงสร้างอนาคตใหม่ให้อุตสาหกรรมประมงไทยไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนต่อทะเบียนเรือง่ายๆผ่านโทรศัพท์มือถือฟรีประกันภัยเรือล่มเอกชนแล้วก็บัตรชมพูหรือว่าซีบุ๊กสามารถทดแทนกันได้ซึ่งนโยบายเหล่านี้เนี่ยเป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวประมงแม่กลองมากครับเพราะว่า8ปีที่ผ่านมาภาคประมงของแม่กลองเนี่ยบอบช้ำมากจนหลายคนก็ถอดใจไปประกอบอาชีพอื่นกันเยอะแยะเลยนะครับนอกจากนี้ตัวคุณอนุภาพเองเนี่ยก็มีภาษีที่ดีเพราะว่าเป็นลูกชายของคุณอำนวยลิขิตอำนวยชัยซึ่งเคยเป็นนายกอบจ.สมุทรสงครามมาแล้ว2สมัยแล้วตัวคุณอนุภาพเองเขาก็เคยลงสมัครนายกอบจ.ด้วยนะครับเมื่อปี 2563 ก็ได้คะแนนไปไม่น้อยได้ไป 13,000 กว่าคะแนนเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็รู้จักมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วจึงเป็นผู้สมัครอีกคนที่มีลุ้นเหมือนกันว่าอาจจะคว้าชัยได้ครับ ยังมีผู้สมัครอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าคะแนนเสียงของเธอดีวันดีคืนแบบน่าตกใจนั่นก็คือคุณรักนิชาภาโกวิธานนท์เบอร์ 8 จากพรรคเพื่อไทยครับคนนี้เนี่ยไม่ใช่หน้าใหม่ทางการเมืองแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเธอเคยเป็นรองนายกอบต.สวนหลวงมาแล้วนะครับแล้วก็เคยเป็นสจ.เขต 3 อำเภออัมพวาด้วยแถมครั้งนี้เนี่ยนะฮะ มีข่าวว่าเธอเนี่ยมีท่อน้ำเลี้ยงดีเพราะว่ามีนักธุรกิจชื่อดังของมหาชัยเนี่ยประกาศหนุนหลังให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วก็ไปปลดแอกกฎข้อบังคับทั้งหลายทั้งแหล่ที่ชาวประมงรู้สึกอัดอั้นตันใจมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็เลยทำให้ความนิยมของตัวคุณรักเนี่ยดีวันดีคืนจนไม่แน่ว่าในโค้งสุดท้ายอาจจะดีจนแซงแล้วก็เข้าวินไปเลยก็ได้นะครับ นอกจากที่ยกตัวอย่างมาแล้วก็ยังมีผู้สมัครคนอื่นๆที่เป็นม้ามืดและประมาทไม่ได้อย่างเช่นคุณเอสธนทัศน์ขุนนุชเบอร์ 6 จากพรรคประชาธิปัตย์ที่พรรคก็หวังจะส่งเข้ามารักษาเก้าอี้ไว้ให้กับพรรคอยู่ ขณะที่อีกหนึ่งคนก็คือเสี่ยหมูดิเรกฤทธิ์เล็กสกุลเบอร์ 9 จากขออภัยครับเสรีรวมไทยซึ่งคนนี้เนี่ยทางหัวหน้าพรรคนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทขยันลงพื้นที่พบปะประชาชนอย่างต่อเนื่องจึงเป็นอีกหนึ่งคู่แข่งที่น่าจับตามองเช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสำหรับจังหวัดนี้ แชมป์ใหม่จะสามารถล้มยักษ์อย่างคุณโอได้หรือไม่หรือว่าคุณโอแม้ว่าจะเปลี่ยนสีเสื้อก็จะยังคงครองพื้นที่เป็นเจ้าแม่สมุทรสงครามต่อไปลุ้นกัน 14 พฤษภาคมนี้ครับ